ชายคนนี้เคยถูกบันทึกโดย Guinness World Record ว่าเป็นยูทูบเบอร์ผู้ที่มียอดซับเยอะที่สุดในโลก และเขาเนี่ยยังเป็นผู้ริเริ่มคอนเทนต์แคสเกมลงบน YouTube อีกด้วย เขาเนี่ยเป็นทั้งนักบุกเบิกคอนเทนต์สายแคสเกม และเขาเนี่ยยังเป็นยูทูบเบอร์ที่มียอดซับเยอะที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก Pewdiepie ของเรานั่นเอง โดยถ้าวันนี้เนี่ยใครยังไม่รู้จัก Pewdiepie มากพอ เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Pewdiepie และเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับเขากันครับ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างและน่าสนใจขนาดไหน ผมแอบกระซิบบอกไปเลยนะครับว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆ งั้นเราอย่ารีรอและช้าอยู่เลยครับ เราไปเริ่มรับฟังกันดีกว่าครับ ว่าเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับ Pewdiepie เนี่ยมีอะไรกันบ้างไป โดยเรื่องราวเรื่องแรกเลยนะครับ นั่นก็คือประวัติความเป็นมาของ Pewdiepie ก่อนที่จะมาทำ YouTube อย่างเต็มตัวนะครับ โดย Pewdiepie หรือว่านายฟิลิปคนนี้ของเราเนี่ย เกิดในเมืองโกเทนเบิร์ก ประเทศสวีเดน แต่เดิมแล้วเนี่ย Pewdiepie เคยได้รับการศึกษาในระดับปริญญา สาขาเศรษฐศาสตร์ อุตสาหกรรม และเทคโนโลยี ในมหาวิทยาลัยชาลแมน ถ้าพูดชื่อมหาวิทยาลัยผิดขออภัยด้วยนะครับ ในปี 2553 ระหว่างที่เขากำลังศึกษาอยู่ ในขณะเดียวกันเนี่ย Pewdiepie ก็ได้เริ่มสนใจในการที่จะทำ YouTube ทำให้เขาเนี่ยได้สมัครบัญชี YouTube เข้ามา โดยมีชื่อว่า Pewdiepie แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย Pewdiepie เคยมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ PewDie แต่ด้วยความที่เขาลืมรหัสไปนะครับทำให้เขาต้องเริ่มมาทำช่องใหม่ ซึ่งช่องนั้นนั่นก็คือ Pewdiepie ในปัจจุบันนี้นี่เองครับ และในเวลาต่อมาครับได้การที่วิชาของ Pewdiepie ที่เรียนเนี่ยมันหนักเอามากๆทำให้ Pewdiepie เริ่มมีความคิดที่จะไม่อยากเรียนแล้ว เลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจอย่างสุดโต่งในการที่จะออกมาจากมหาวิทยาลัย เพื่อไปหาอะไรใหม่ ๆทำโดยในความที่ Pewdiepie เป็นคนสุดโต่งขนาดนี้นี่แหละครับทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากทำให้ครอบครัวของเขาพูดบอกมาเลยว่า เขาจะไม่ให้เงิน Pewdiepie อีกต่อไป และจะให้ Pewdiepie ไปหางานทำเองทำให้ Pewdiepie เนี่ยเสียใจเอามากๆเลยนะครับที่ครอบครัวพูดแบบนี้ด้วย แต่เขาก็คงท้อไม่ได้ครับ เขาก็เลยไปหางานพาร์ทไทม์ทำซึ่งนั่นไม่ใช่ YouTube นะครับ แต่เขากลับมาขายฮอทดอกแทน เพื่อที่จะหาเงินลงทุนเพื่อไปอัปเกรดคอมซื้อคอมใหม่ และทำ YouTube ครับ ซึ่งณตอนนั้นแล้วเนี่ย Pewdiepie ก็ได้มีการผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆให้แฟนคลับเขาดูนะครับอย่างสม่ำเสมอ เรียกได้ว่าณตอนนั้นเนี่ย Pewdiepie ได้รับความนิยมขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะทางการแคสเกมที่มันฮาเอามากๆเนี่ยจนกระทั่งในปี 2555 Pewdiepie ก็ได้มียอดผู้ติดตามเกิน 1 ล้านคน และในเดือนสิงหาคมเนี่ย Pewdiepie ก็ได้มีผู้ติดตามเนี่ยเยอะที่สุดในโลกบนช่อง YouTube อีกด้วย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคนแซง Pewdiepie ไปแล้วนะครับ แต่แฟนคลับส่วนใหญ่ก็ยังยกย่องให้ Pewdiepie เนี่ยเป็นผู้ที่มียอดซับเยอะที่สุดในโลกอีก ถ้าไม่นับค่ายเพลงอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้นสำหรับเรื่องราวเรื่องแรก โดยใครได้ฟังข้อเมื่อกี้ไปเนี่ยในคำพูดท้ายๆของผมนะครับก็คงจะรู้กันดีนะครับว่ามันมีการแย่งชิงยอด sub ของ Pewdiepie กันเกิดขึ้นนะครับโดยเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วนะครับในวันวันหนึ่งเนี่ยที่แฟนๆของ Pewdiepie เริ่มจับสังเกตเห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนี่ยที่มีผู้ติดตามเยอะขึ้นผิดปกติ ซึ่งช่องช่องนั้นนั่นก็คือช่อง T Series โดยเรื่องราวเรื่องนี้มันไปเข้าหู Pewdiepie ขึ้นมา ก็ทำให้เขาตัดสินใจออกมาสร้างคอนเทนต์เพื่อจะมาอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับแฟนๆที่กล่าวถึงช่อง T Series ว่ายอด sub เนี่ยมันพุ่งขึ้นเร็วผิดปกติเหมือนเป็นการใช้บอทเพื่อมาปั๊ม sub ตัวเองเพื่อให้ยอด sub เนี่ยมันใกล้เคียงและแซง Pewdiepie ให้เร็วที่สุด ซึ่งแฟนๆของ Pewdiepie หลายคนเนี่ยก็เริ่มตระหนักเห็นถึงปัญหาตรงนี้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าช่อง Pewdiepie เนี่ยถูกแซงยอด sub ขึ้นมายูทูบเบอร์ที่เขารักอันนี้เนี่ยอาจจะตกเป็นอันดับที่ 2 ที่มียอดผู้ติดตามเยอะที่สุดในโลก ซึ่งแฟนคลับไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นแน่นอนและหลายๆคนหรือว่าชาวเน็ตหลายๆคนไม่ยอมให้ช่องที่ใช้บอทเนี่ยมากลายเป็นช่องที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดในโลกแน่นอน จึงทำให้มีการรณรงค์เกี่ยวกับ Pewdiepie นะครับให้มากด sub Pewdiepie มากขึ้น และยูทูบเบอร์หลายๆคนนะตอนนั้นเนี่ยก็ได้มาทำป้ายที่มีชื่อว่า Subscribe to Pewdiepie ไปแปะตามเมืองต่างๆนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ Mr. Beast ครับ ซึ่งได้ออกมาทำป้ายโฆษณาที่มีชื่อว่า Subscriber to Pewdiepie ครับทำให้ในช่วงนั้นเนี่ย Pewdiepie ได้รับกระแสเป็นอย่างมากนะครับ เพราะทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าจะรู้จักไม่ว่าจะเล่น YouTube หรือไม่เล่น ก็ต้องรู้จัก Pewdiepie แน่นอนจากป้ายโฆษณาเหล่านี้ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพลังการกดมือมันก็สู้พลังของการใช้บอทไม่ได้หรอกครับ สุดท้ายแล้ว Pewdiepie ก็ถูกแซงไป ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย Pewdiepie ก็ได้ออกมาสร้างมิวสิกวิดีโอฉลองให้กับ T-Series อีกด้วยนะครับ แต่ส่วนมากในเนื้อหานั้นก็จะมีการแซะ T-Series เล็กน้อยนะครับ แต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยแฟนคลับของ Pewdiepie ก็ยังยกย่องให้เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่มียอด sub เยอะที่สุดในโลกอยู่ดีนะครับ ซึ่งสำหรับฟิลิปหรือว่า Pewdiepie ของเราในณตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่เขาจะก้าวขาขึ้นมาทำ YouTube เนี่ย เขาได้มองคอนเทนต์ของ YouTube ในณปัจจุบันนี้เนี่ยว่ายูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ก็ทำอะไรกันทำให้ Pewdiepie เนี่ยได้มองเห็นว่าคลิปณสมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็นคลิปแนว vlog การท่องเที่ยวต่างๆ มันทำให้ Pewdiepie เนี่ยเบื่อกับคอนเทนต์ในณตอนนั้นมากๆ แต่อยู่ดีๆเขาก็ได้ผุดความคิดขึ้นมาในหัวอย่างหนึ่งครับว่าทำไมมันยังไม่มียูทูบเบอร์ที่ cast เกมลงช่องตัวเองอีกล่ะ มันทำให้โอกาสวิ่งเข้ามาหา Pewdiepie แล้ว ทำไม Pewdiepie จะไม่คว้ามันเอาไว้ล่ะครับ Pewdiepie ก็ได้คว้ามันเอาไว้ครับ และในปี 2010 เนี่ย Pewdiepie ก็ได้คลอดคลิปแรกของเขาลง YouTube ครับ นั่นก็คือคลิปคอนเทนต์ Minecraft ครับ ซึ่งในณปัจจุบันนี้เนี่ยยอดวิวเนี่ยมันเยอะเอามากๆเลยนะครับ แต่ในณตอนนั้นวิวมันคงยังไม่ถึงหลักร้อยด้วยซ้ำละครับผมคิดว่า แต่ในณปัจจุบันแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูช่องของ Pewdiepie นะครับก็จะเห็นว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีแนวเกมแล้วนะครับ ซึ่งด้วยการที่เขาโตขึ้นไปเรื่อยๆ และความคิดเขามันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนี่ยทำให้เขาอาจจะอยากเลิกเล่นเกมนะครับ แต่อาจจะยังไม่อยากเลิกทำ YouTube ก็เลยอาจจะมีคอนเทนต์แนวอื่นนะครับเข้ามาแทรกแทนคอนเทนต์แนวเกมนะครับ ก็ต้องเข้าใจอะเนาะเขาก็โตแล้วความคิดเขาก็เปลี่ยนอะนะครับ แต่ในช่วงที่เขาทำคอนเทนต์เกมแรกๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ดังเหมือนปัจจุบัน แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยมีความสามารถในด้านนี้ด้วยแหละนะ จากที่ผมดูมาเขา cast เกมได้สนุกเอามากๆ โดยเกมที่เขาได้รับความนิยมมากๆเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวผีนะครับ ซึ่งการเล่นที่มันฮามากๆ และการเล่นที่มัน over acting เนี่ยทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยดูเกมผีแล้วไม่สยองเลยครับ ดูเกมผีแล้วนั่งขำอย่างเดียวครับ พอ Pewdiepie เนี่ยเขา cast เกมได้ฮามากๆจริงๆ ใครที่อยากรู้ว่าในช่วงนั้น Pewdiepie ฮาขนาดไหน ก็ย้อนคลิปกลับไปดูคลิปแรกๆของ Pewdiepie นะครับว่าตอนที่ Pewdiepie เล่นเกมผีเนี่ยมันฮาขนาดไหนสำหรับผมเนี่ยที่ยังไปนั่งดูคลิปตอนที่หาข้อมูลเนี่ยผมยังฮาไม่หยุดกับ Pewdiepie เลยครับเพราะเขาเล่นได้ over acting และฮามากๆจริงๆ โดยตอนที่เขาทำคลิปมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ได้สะสมผู้ติดตามมาจนถึง 500,000 sub ทำให้ในตอนนั้นเนี่ย Pewdiepie ก็เรียกได้ว่าดังมากๆเลยนะครับสำหรับวงการ cast เกม จนณมาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมแล้วเนี่ยแต่แฟนคลับส่วนใหญ่ก็ยังยกย่องให้เขาเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกวงการ cast เกมบน YouTube คนแรกๆอีกด้วย และเราก็เดินทางกันมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวความรักสุดหวานแหววของ Pewdiepie ครับ ในณตอนนั้นเนี่ยเราก็คงรู้นะครับว่า Pewdiepie เขาทำคอนเทนต์ลงช่องและมันฮามากขนาดไหน มันก็คงต้องมีผู้ติดตามเยอะมาก และหนึ่งในนั้นมันก็คงต้องมีผู้หญิงอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งหนึ่งในแฟนคลับผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยที่ได้ทักเข้ามาหา Pewdiepie ซึ่งเธอคนนั้นนั่นก็คือมาเซีย และหลังจากที่เขาได้คุยกันไปเรื่อยๆ พอคุยกันลงตัวเพียงพอ เขาก็ได้ตกลงที่จะเป็นแฟนกัน และหลังจากนั้นเนี่ยพอมาเซียอายุครบ 18 ปีหรือว่า 19 ปี เขาก็ได้เลือกที่จะเดินทางจากอิตาลีเพื่อบินมาหา Pewdiepie ที่สวีเดน และตกลงอยู่ร่วมกันมาจนถึงณปัจจุบันนี้เขาก็ยังคบกันอยู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความรักสุดหวานแหววของ Pewdiepie ที่หลายๆคนต้องอิจฉากันอย่างแน่นอนครับ เพราะมาเซียเนี่ยยอมทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เพื่อมาหา Pewdiepie โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าในอนาคตแล้วเนี่ย Pewdiepie จะเป็นคนที่ดังมากขนาดนี้ เรียกได้ว่าณตอนนั้นเขาไม่ได้มองเห็น Pewdiepie หรือว่าอยากคบกับ Pewdiepie เพราะเขาดังเลยครับ เขาอยากคบ Pewdiepie จากความรักจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆจนณตอนนี้เนี่ยเขาจนณปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งสองคนนี้ก็คงจะมีความสุขมากๆแล้วล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้สนุกกันบ้างหรือเปล่าถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับโดยเรื่องราวในวันนี้นะครับผมก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมหาข้อมูลมาน้อยจริงๆและมีเวลานั่งเรียบเรียงคำพูดเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยเพราะผมหาวันต่อวันเลยนะครับผมตื่นนอนมาผมก็หาข้อมูลแล้วก็นั่งจำสคริปต์แล้วก็นั่งพูดเลยนะครับทำให้เวลาเรียบเรียงคำเนี่ยมันน้อยจริงๆถึงแม้ผมจะว่างทั้ง3วันเนี่ยแต่ช่วงนี้ฟังจากเสียงผมสิครับ <coughs> ผมไม่สบายครับ เลยทำให้นอนก็เร็วตื่นก็สาย และเสียงเนี่ยยังเป็นแบบนี้อีกทำให้เลยมีเวลาในการหาคอนเทนต์ มีเวลาในการหาคลิปน้อยลงนะครับ เพราะว่าต้องมานั่งพะวงกับเสียงอีกว่าตื่นนอนมาเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เลยช่วงนี้อาจจะพักสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะพักสักวัน 2 วันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาทำใหม่นะครับ วันหยุด 3 วันนี้ผมก็ให้คนดูเนี่ยดูคลิปผมกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ให้ผมเวลาผมพักบ้างนิดนึงนะครับ โอเค ถ้าชอบคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย see you อย่าลืมรักษาตัวเองกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย ไปละ บ๊ายบาย see you.